ใจนี้เคยรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทำด้วยใจ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการสร้างทางช่วงดอยรวกบนทางหลวงหมายเลข สิบสอง ตากแม่สอดนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือตรงนั้นน่ะ หินมันแข็งมากๆเลยครับ ก็เลยเป็นความท้าทายแบบสุดๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วเส้นทางนี้ก็สำคัญมากด้วยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก หรือ เอ เอช วัน นะคะ
อ่า ใช่ใช่เส้นทางขนส่งหลักเลย เชื่อมหลายประเทศเลย รถนี่แบบว่าเยอะมาก ได้ยินว่าเกิน หกพัน คันต่อวันเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การจราจรหนาแน่นมากจริง
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากรายงานของกรมทางหลวงเองเลยนะครับ เกี่ยวกับการบริหารงานก่อสร้าง แล้วก็เอ่อการใช้วัตถุระเบิดในพื้นที่นี้โดยตรง
ๆ อืม
คำถามคือแบบ โอ้โห วิศวกรเขารับมือกับหินแข็งๆ ปริมาณเยอะขนาดนั้นได้ยังไง เกือบ สามแสน ลูกบาศก์เมตรเลยนะ
มหาศาลเลยค่ะ
ใช่ แล้วทางก็รถแน่นขนาดนั้น และยังปิดถนนได้แค่แป๊บเดียวเอง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวัน
ค่ะ คือข้อจำกัดเยอะมาก
เออ แล้วเขาทำยังไงกันล่ะทีนี้ ลองมาหาคำตอบจากรายงานนี้กันครับ
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสะท้อนการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนจริง ๆ ทั้งเรื่องวิศวกรรมเพียวๆเลย แล้วก็การจัดการความปลอดภัย แล้วก็ยังต้องสื่อสารกับชุมชนอีกนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องภูมิประเทศที่เป็นหินแข็ง อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ด้วย แล้วก็เอ่อความเร่งด่วนทางเศรษฐกิจของเส้นทาง เอ เอช วัน นี้อีก
โห ครบเลย โอเค งั้นเรามาแกะรายละเอียดกันครับ จุดเริ่มต้นเลย ทำไมทำไมต้องระเบิด คือเครื่องจักรธรรมดานี่เจาะไม่เข้าเลยเหรอครับ
สำหรับหินที่ทั้งแข็งแล้วก็ปริมาณเยอะขนาดนี้บนดอยรวกนะคะ เครื่องจักรกลทั่วไปนี่เอาไม่อยู่จริง ๆ ค่ะ สู้ไม่ไหว การระเบิดก็เลยเป็นวิธีเดียวแบบว่า ที่จะให้หินมันแตกเป็นก้อนเล็กลง พอจะขนย้ายออกไปได้เพื่อจะขยายถนนนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้ว แล้ววัตถุระเบิดที่ใช้ล่ะครับ เห็นในรายงานพูดถึง เอ เอ็น เอฟ โอ กับ Emulsion มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ แต่ก็มีข้อจำกัดนิดหน่อยเรื่องความชื้น ส่วน Emulsion อันนี้จะทนน้ำได้ดีกว่า แต่ราคาก็สูงกว่าด้วย การเลือกใช้ เอ็น เอฟ โอ เป็นหลักก็น่าจะพิจารณาแล้วว่ามันเหมาะสมกับสภาพหินที่นั่น แล้วก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับโครงการนี้นะคะ
อื
ม แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือ gap ไฟฟ้าแบบหน่วงเวลาหรือ delay
Caps อันนี้สำคัญมากเลยในการควบคุมทิศทางแรงสั่นสะเทือนแล้วก็เสียงด้วยครับ
ควบคุมได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ จำเป็นมาก ๆ ในพื้นที่ที่อ่อนไหวแบบว่าใกล้ชุมชน หรือมีโครงสร้างอื่น ๆ ใกล้เคียง
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก คือมันไม่ใช่แค่จุดระเบิดตูมเดียวจบเนาะ แต่มันคือการวางแผนที่แบบละเอียดมากๆเลย เริ่มตั้งแต่ขออนุญาต โอ้โห เห็นว่าใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนเยอะมาก แล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลจราจรอย่างละเอียดเลย เพื่อจะหาช่วงเวลาปิดถนน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ที่จะกระทบผู้ใช้น้อยที่สุด ซึ่ง
มากเลยนะนั่น
ยากมากค่ะสำหรับถนนที่มีรถเยอะขนาดนั้น จากนั้นก็เป็นขั้นตอนทางเทคนิคแล้วค่ะ
การเจาะรูระเบิด ก็มีแบบแผนชัดเจน อย่างที่นี่ใช้ pattern สองคูณสองจุดห้า เมตร ลึกสุดนี่เกือบ สิบ เมตรเลยนะ เก้า เมตรกว่า
ใช่ค่ะ คือคำนวณมาแล้วว่าเหมาะสมกับชนิดหินที่นี่ เพื่อให้มันแตกพอดีพอดี แล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือน
อ๋อ แล้วก็ถึงขั้นตอนบรรจุระเบิด ก็จะใส่ primer หรือตัวจุดระเบิดพร้อมแก๊ปลงไปก่อน แล้วค่อยตามด้วย เอ็น เอ โฟร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการอัดปิดปากหลุมหรือ stemming นะคะ เขาจะใช้เศษหินอัดลงไป
ไม่ใช่แค่เทระเบิดลงไปเฉย
ไม่ใช่ค่ะ การอัดนี่สำคัญมาก มันช่วยควบคุมแรงระเบิดให้อยู่ในรู ลดเสียง แล้วก็ที่สำคัญคือลดหินปลิว
ๆ อ๋อ อันนี้สำคัญเลย เพราะทำงานใกล้ถนนรถวิ่งตลอด
ใช่ค่ะ แล้วมีเวลาจำกัดแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าเอง
โห ก่อนจะกดปุ่มระเบิด ก็ต้องเช็คอีก คือตรวจสอบวงจรไฟฟ้าด้วยโอมิเตอร์ เพื่อให้แน่ใจว่าต่อวงจรถูกต้องสมบูรณ์ไม่มีจุดไหนบกพร่อง
ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอค่ะ ต้องให้แน่ใจว่าระเบิดจะทำงานตามแผน แล้วก็ปลอดภัยที่สุด
แล้วมาตรการความปลอดภัยอื่นๆล่ะครับ
ก็มีการคลุมหน้างานด้วยตะข่ายเหล็ก แล้วก็ยางรถยนต์เก่า ป้องกันหินกระเด็น ปิดกั้นพื้นที่สองชั้นเลยนะคะ รัศมีเป็นกิโลเมตรชั้นนอก ชั้นในก็ ห้าร้อย เมตร
โหไกลเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็มีสัญญาณไซเรนเตือนชัดเจนก่อนจะระเบิดทุกครั้ง
พอระเบิดตุ้มเสร็จงานยังไม่จบนะ ใช่ไหมครับ เพราะต้องแข่งกับเวลาเคลียร์หินออกจากถนนให้ทัน
อันนั้นเป็นอีกช่วงที่กดดันสุดๆเลยค่ะ คือต้องระดมเครื่องจักรหนักสารพัดชนิดเลย ทั้งรถขุด รถตัก รถเกรด รถกวาด
ทั้งเครื่องจักรทั้งคนเลย
ใช่ค่ะ พร้อมคนงานรีบเข้าไปเคลียร์หิน แล้วก็ทำความสะอาดถนนให้เร็วที่สุด เพื่อจะเปิดการจราจรให้ได้ภายใน สามสิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีนั้นนะคะ
นึกภาพตามแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ
แรงกดดันสูงมากค่ะ
แล้วก็มีปัญหาหน้างานจริง ๆ ด้วย อย่างในรายงานบอกว่าบางทีระเบิดแล้วหินมันออกมาเยอะกว่าที่คาดไว้
อ่า ใช่ค่ะ
ทำให้เคลียร์ไม่ทันใน สามสิบ นาที จนต้องมีการเสนอขอขยายเวลาเป็น สี่สิบห้า นาที หรือบางทีก็ต้องลดเป้าหมายการระเบิดต่อวันลง
นี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญเลย คือความยืดหยุ่นในการปรับแผนตามสถานการณ์จริงหน้างาน แล้วก็การสื่อสารที่ต้องเข้มแข็งมากๆกับทุกฝ่ายเลย ทั้งหน่วยงานผู้รับเหมาประชาชน เพื่อให้เข้าใจข้อจำกัดแล้วก็ให้ความร่วมมือกัน ซึ่งจำเป็นมากๆค่ะสำหรับโครงการที่ซับซ้อนแบบนี้
สรุปแล้วการระเบิดหินสร้างทางบนดอยร่วงเนี่ยเป็นงานวิศวกรรมที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำ การวางแผนที่รอบคอบมากๆ การจัดการความเสี่ยง แล้วก็การประสานงานขั้นเทพเลยนะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปได้ ปลอดภัยแล้วก็กระทบคนใช้น้อยที่สุด ภายใต้ข้อจำกัดที่เยอะมากจริง
มันคือการบริหารจัดการความท้าทายรอบด้านจริงๆครับ ทั้งทางเทคนิค สังคม แล้วก็เรื่องเวลาด้วย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ คือการระเบิดหินที่เราเห็นเนี่ย บางทีมันอาจจะดูเหมือนเป็นพลังทำลายล้างเนาะ แต่เบื้องหลังจริง ๆ คือการคำนวณ การควบคุมพลังนั้นอย่างละเอียดอ่อนที่สุดเลย
อืม ใช่ค่ะ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า มีโครงการวิศวกรรมใหญ่ ๆ อื่น ๆ อีกไหมที่เราอาจจะมองเห็นแค่ผิวเผิน แต่จริง ๆ แล้วมันมีความซับซ้อนในการควบคุมพลังที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ใจนี้ยังเคยรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทำด้วยใจ